ก็ขอสวัสดีครับ เพื่อนพ้องน้องพี่ กัลยาณมิตรที่รักเคารพศรัทธาในบารมีของหลวงปู่ทิม อิสริโก วัดละหารไร่ อำเภอบ้านค่าย จังหวัดระยอง ที่รักที่คิดถึงกันทุกท่านทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบปะกันนะครับ ในเช้าวันพฤหัสบดีที่ 4 นะครับ ของเดือนกุมภาพันธ์นะครับ เดือนแห่งความรักนะ ใกล้ถึงวันวาเลนไทน์มาแล้วนะครับ ก็คิดถึงกันทุกท่านทุกคนนะครับ ในช่วงภาวะโควิดอย่างนี้นะครับ ก็ดูแลตัวเองดูแลสุขภาพนะครับ เพื่อนพ้องน้องพี่ครับ แล้วก็ในช่วงเวลาที่ผ่านมาโทรศัพท์ผมก็มีปัญหานะครับ มีปัญหาอัพอะไรไม่ได้เลย ข้อมูลที่มีอยู่ในไลน์นะครับ ทั้งอะไรต่างๆที่ติดต่อพูดคุยกันกับเพื่อนๆก็หายไปหมดเลย ต้องขออภัยนะครับ แล้วก็ขอบพระคุณที่หลายคนก็อัพข้อมูลส่งมาให้เนาะ ส่งมาให้ดูนะครับ ได้เห็นข้อมูลเก่าๆนะครับ วันนี้มาดูและก็พูดคุยกันในเรื่องของขุนแผนเนื้อขาวนะครับ เป็นพระผงพรายกุมารนะ เป็นเนื้อขาวนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่เพื่อนๆหลายคนนะครับ สอบถามกันเข้ามานะครับ อยากจะเห็นอยากจะดูนะครับ วันนี้ก็นำมาให้ดูกันนะครับ นำมาให้ดูกันเป็นเนื้อขาวนะครับ ก็ว่ากันว่านั้นกว่าจะได้มาเนื้อขาวนี่หลวงปู่นะ ก็ต้องขีดต้องเขียนบนกระดานนะครับ ในสูตรตำรานะครับ ในสูตรตำราหลายตำรานะครับ สูตรวิชาเหมือนกับการทำผงโสฬสนั่นแหละครับเนาะ ขีดแล้วก็ลบ ขีดแล้วก็ลบมานะครับ เพราะฉะนั้นก็จะมีรูปแบบนะครับ เดี๋ยวมาดูกันไปเป็นรายนะครับ อย่างเนื้อขาวองค์นี้นะครับ อันนี้ฝังน่าจะเป็นฝังเพชรหน้าทั่งนะครับ ฝังเพชรหน้าทั่งด้านหลังนะครับ เนื้อขาว วาระการสร้างน่าจะอยู่ในช่วงของ พ.ศ. 2503 นะครับ เนื้อขาวนี่นะครับ แบบนี้นะครับ เป็นเนื้อขาวด้านหลังก็ อันนี้เป็นหลังแบบนะครับ หลังแบบ เป็นหลังแบบ หลังแบบ กดแบบลงไปนะครับ กดแบบลงไปครับ เป็นแบบนี้นะ แล้วก็เป็นหลังที่มีตราพัดยศแบบนี้ก็มีนะครับ อันนี้จะมีผงน้ำมันของพระเจ้าตากด้วยดำๆนะครับ กดด้วยมือนะครับ หลังกดด้วยมือก็จะเห็นรอยนิ้วมืออยู่ รวมทั้งเป็นพิมพ์พระเจ้าห้าพระองค์แบบนี้ก็มีมา ก่อนแล้วนะครับ ก่อนที่จะเป็นพวก เนื้ออื่นๆนะครับ พวกนี้ เป็นพิมพ์ที่หลวงปู่ได้สร้างกันมา อันนี้เนื้อเหลืองนะครับ เนื้อ ว่านดอกทองนะครับ ผมก็ไปเลี่ยมไว้กลัวเขาจะชำรุดนะครับ กลัวเขาชำรุดก็เลี่ยมไว้ก่อนนะครับ รวมทั้งที่เคยสร้างอยู่ใน วัดไผ่ล้อมนะครับ วัดไผ่ล้อมนี่ก็จะมีพิมพ์พวกนี้ วัดไผ่ล้อมปี 1314นะครับ ก็จะมีพิมพ์พวกนี้อยู่นะครับ ก็ถือว่าเป็นพิมพ์ที่หายากนะครับ ไม่ค่อยเจอ แล้วหลายคนก็ไม่รู้ว่าพระแบบเนี้ยนะครับ พระเจ้าห้าพระองค์นี่เป็นของหลวงปู่ทิมหรือเปล่านะครับ คนก็จะรู้กันว่า เป็นขุนแผนนะครับ จริงๆมีนะครับ แล้วก็ อันนี้เป็นอีกพิมพ์หนึ่งนะครับ ขุนแผน ผาซีกนะครับ ก็สวยงามนะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีพิมพ์อื่นนะครับ พิมพ์ปลุกพายนะครับ เป็นเนื้อขาว หลัง อันนี้ยังใช้วัดไร่วารีอยู่เลยนะครับ ตาเนี่ยยังใช้วัดไร่วารีนะครับ เป็นพิมพ์ปลุกปลายนั่งกุมารนะครับ ก็เป็นเนื้อขาว รวมทั้งล้อพิมพ์ขุนแผนนะครับ อันนี้เคยนำเสนอแล้วนะ เคยนำเรียนไปแล้วล่ะ แต่ว่าหลายคนก็อยากจะมาดูอีกเนื้อขาวนะครับ ซึ่งผมดูแล้วเนื้อขาวนอกจาก ความสวยงามความบางคนเขาก็ชอบเนื้อขาวไม่ชอบอะไร นะแรงด้วยเมตตามหานิยมนะครับ แล้วก็เป็นมหาอุดด้วยผงเนี่ยกว่าจะได้มานะครับ เพื่อนๆลองไปดูวิธีการเนาะวิธีการที่พอจะได้มา ผงพวกนี้หลวงพ่อทำในโบสถ์นะครับ ตามที่เขาเล่ามานะหลวงพ่อทำในโบสถ์นอกจากนี้ก็ยังมีเป็นชุดที่เป็น ยันเขียนยันข้างหลังด้วยนะครับ อันนี้ 2503 อิสริโก นะครับ อันนี้คล้ายๆกับพิมพ์โยนคลองนะครับ จะเอวคอดๆหน่อยนะ เนี่ย 2503 นะครับ ก็จะมียัน ตัวนี้นะครับ รวมทั้งล้อพิมพ์อื่นๆนะครับเนี่ยล้อพิมพ์อื่นๆนะครับ ที่เราปรากฏเห็นอยู่นะครับ อันนี้เป็นเนื้อขาวทั้งหมดเลยนะครับ หรือที่เป็นมือกดที่เป็นตะกรุด อันนี้เป็นตะกรุดโทน เริ่มตะกรุดจะเริ่มมานะครับ ต่อเนื่องกันในยุคการสร้าง อันนี้ผมทาสีผึ้งหลวงพ่อทาบนะ ก็เลยเป็นแบบนี้ก็เคลือบไว้นะครับ ลงใส่กรอบไว้ นะครับ หรือเป็นพิมพ์ บล็อกไม้นะครับ อันนี้เป็นบล็อกไม้ ก็จะเห็น เส้นของไม้นะครับ ในผิวพระนะครับ เป็นตะกรุด นะตะกรุดเก่ามาก แล้วก็ขึ้นคาบอะไรก็ไม่รู้นะครับ ดันขึ้นมานะครับ น่าจะเป็นผงพายครับดันมา ตะกรุดจะเป็นตะกรุดที่แช่น้ำมันพระเจ้าตากดำๆแบบนี้นะครับ ทองแดง รวมทั้งที่เป็นหลังแบบอื่นๆนะครับ นี่เป็นเนื้อขาวทั้งหมดนะครับ แยกโซนออกมา อันนี้ก็โยนคลองนะครับ ก็มีเล็กใหญ่ ก็เป็นเนื้อขาวนะครับที่ไม่ค่อยสวย รวมทั้งพิมพ์อื่นๆอีกเยอะนะครับ เยอะนะครับ เนื้อขาวไม่ใช่มีแค่นี้นะ เนื้อขาวมีเยอะอยู่นะครับ มีหลากหลายอยู่นะครับ ก็เป็นอีกพระของหลวงปู่มงคลของหลวงปู่นะครับ ที่มีการสร้างเนื้อขาวเนี่ยคนก็ชอบเนื้อขาวตั้งแต่ 2503 เป็นต้นมานะครับ แรงด้วยเมตตามหานิยมและมหาอุด อันนี้เป็นพิมพ์น่าจะเป็นเศียรเล็ก มีเศียรเล็กเศียรโตมีทุกพิมพ์มีทุกพิมพ์ครับพี่น้อง เพื่อนพ้องน้องพี่ครับมีหมด แล้วก็เป็นพิมพ์ล้อพิมพ์แบบนี้นะ ล้อพิมพ์แบบนี้ผมก็เลี่ยมไว้นะครับ แล้วก็ฝังด้วย แร่อะไรนะตะกี้นะครับเนี่ยฝังด้วยแร่นะครับ ครับ เพชรหน้าทั่งนะฝังด้วยเพชรหน้าทั่งก็มี โอเคนะครับ เดี๋ยวมาขยายดูเนื้อนิดนึงดูเนื้อนิดนึงเนื้อขาวนะครับ ก็สบายๆนะครับ บรรยากาศ ลองดูนะครับว่าเขาจะ อัพได้ไหมนะฮะ YouTube นะครับของผมโทรศัพท์ผมมีปัญหานะครับ ก็มีปัญหาการจัดส่งด้วยล่าช้านะครับ นี่นะครับเนื้อ ก็จะฟูๆขึ้นมาแบบนี้นะ มีคกมีก้นคกอะไรติดกันมาเต็ม หลังแบบเห็นสีเหลืองๆสีเหลืองๆตัวนี้ก็จะเป็นผง ว่านดอกทองก็จะติดมาครับเป็นลายองค์ พิมพ์เยอะครับของหลวงปู่ครับพิมพ์เยอะแยะมากมายไปหมดเลย ทั้งบล็อกไม้บล็อกตะเคียนบล็อกมีดหินมีดโกน นะครับก่อนที่จะมาถึงยุคท้ายๆนะครับเป็นยุคปลายน้ำอันนี้เป็นยุคต้นน้ำอยู่ นะครับ อันนี้เสน่ห์ดีนะครับอันตัวนี้มี เขาเรียกว่าน้ำมันพระเจ้าตากเต็มด้วยนะครับก็สวยงามไปอีกแบบ เพิ่มความเข้มขลังเข้าไป ดีใจกับเพื่อนพ้องน้องพี่นะครับหลายคนก็ เลือกวิธีการที่จะเก็บบูชาของหลวงปู่ โดยยึดเอาพุทธคุณนะครับเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วนะครับ ก็ น้องๆที่อยู่ทางชลบุรีนะได้ไปในช่วงภาวะโควิดค้าขายก็ ขนลุกขนชันนะครับได้หลวงปู่ไปนะครับหลวงปู่ท่านเมตตาจริงนะครับ มันเป็นพลังนะครับจิตสื่อถึงกันจริงๆนะครับหลายคน ขอบพระคุณข้อมูลที่ feedback กลับมานะครับ ไปแล้วบางคนก็โชคก็ลาภนะครับมีโชคปลด แบ่งปันความทุกข์ความอะไรไปได้นะครับ ก็ดีใจด้วยนะครับขอบารมีของหลวงปู่ พ่อพายกุมารแม่บัวแม่ส้มแม่นมทั้งห้านะครับ ดูแลคณะศรัทธาทุกท่านทุกคนนะครับศรัทธามีบารมีเกิดครับ เนี่ยหลายคนก็เอาพุทธคุณเป็นหลักไม่ต้องไปอะไรกับเรื่องของพิมพ์นะครับนะเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้ว เพราะว่าเราก็ต้องการพุทธคุณเนาะของหลวงปู่หลวงพ่อครับนะได้โชคได้อะไรกันนะครับ อันนี้เป็นเนื้อนะครับ ให้ดูเนื้อกันนะครับ ให้ดูเนื้อ ในยุคนั้นก็จะเป็นแบบนี้แหละครับ แบบนี้ สวยมากไม่สวยบ้างนะครับ แต่พุทธคุณนี่ล้นเหลือนะครับ รวมทั้งพิมพ์อันนี้ก็ คนก็ตามหากันแล้วนะครับ เพราะเนื้อเขาจัดมากนะครับ แต่หมดแล้วครับ ไม่มีแล้วนะครับ หมดไปแล้ว สวยงามนะครับ หมดไปแล้วนะครับ ขอบคุณคณะสายบุญทุกสายนะครับ ร่วมด้วยช่วยกัน ก็สอบถามกันเข้ามาเป็นระยะระยะนะครับ แต่ว่ามงคลก็หายไปเลย ผมก็สบายใจนะครับ หมดไปแล้วนะครับ นี่นะ เพราะฉะนั้นก็ทักทายกันเข้ามาขอบพระคุณนะครับ ขอบพระคุณ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ให้กำลังใจกันนะครับ อันนี้เป็นเนื้อขาวนะครับวาระการสร้างที่สอบถามมันเข้ามามันก็จะมีพิมพ์หลากหลายพิมพ์ มีหมดครับ มีหมดครับ มีหมดที่เห็นอยู่ข้างล่างนี่ก็มีหมดทุกพิมพ์นะครับ เพื่อนๆครับมีหมดนะครับ ทั้งเศียรโตทั้งอะไรก็มีหมดนะครับหลวงปู่สร้างตลอดนะครับ แล้วก็ช่วงนี้ก็ขอบพระคุณในส่วนนี้นะ ขอบพระคุณในส่วนที่ร่วมด้วยช่วยกันหน้าบันนี่นะครับนี่หน้าบันนะครับ ส่วนนี้ตอนนี้ก็กำลังจะไปเอากระเบื้องนะครับ ขออนุญาตนำเรียนให้ทราบนะครับ ตอนนี้หน้าบันนะหน้าบันเราเลือกเป็นนารายณ์ทรงครุฑนะครับ ทางวัดเลือกเป็นนารายณ์ทรงครุฑตอนนี้ก็ลงขึ้นไปแล้วนะครับ ขึ้นไปแล้ว แล้วก็จะลงสีลงสันแต่ก่อนนี้ก็จะใช้เป็นเขาเรียกว่าแก้วเนาะแก้วครับ เป็นกล่องตอนนี้ก็กำลังระดมกันอยู่นะครับ แก้วไปปะไปติดนะครับ อยู่ข้างบนนะครับนะก็ขอบพระคุณนะครับ ขออนุโมทนาสาธุนะครับ ตอนนี้ท่านที่ประสงค์จะมาต่อยอดกันก็มานะครับ ซื้อกล่องนะครับ เป็นกล่องแก้วนะครับ ที่จะมาติดสีสันข้างบนหน้าบันนะครับ นารายณ์ทรงครุฑนะครับ อันนี้นะขอบพระคุณนะครับ ก็ยังทำกันต่อไปเรื่อยๆนะครับ ไม่มีจนกว่าจะแล้วเสร็จนั่นแหละครับ ยังมีเยอะเลยทั้งหน้าต่างประตูหน้าบันข้าง อันนี้เป็นทิศตะวันออกครับ ยังมีทิศตะวันตกฝั่งโน้นอยู่อีกนะครับ แล้วก็เราจะได้ทำพิธีวันที่ยกยอดช่อฟ้านะครับ ยกช่อฟ้าทำพิธีในเดือนมีนาคมนะครับ 6 7 8 นะครับ ก็เชิญทุกท่านร่วมอนุโมทนาสาธุนะครับสำหรับหน้าบันวัดพรหมจรรย์ตำบลเชียงหวางอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีนะครับ อันนี้ก็ฝากบุญกันเนาะขอบพระคุณนะครับ เอาละครับวันนี้ก็มาพูดคุยกันในขุนแผนเนื้อขาว หลายคนก็สอบถามก็มีหลายพิมพ์แหละมีหมดทุกพิมพ์เมื่อกี้ก็ส่งไปให้คุณพี่วัฒนานะครับ ที่ระยองนะครับ ที่เป็นหลังฝังกระดูกครับก็เป็นเนื้อขาว นะครับ ขอบพระคุณนะครับ ขอบุญญาบารมีของหลวงปู่ทิมอิสริโก ได้ปกปักรักษาคุ้มครอง ทุกท่านทุกคนนะครับ ขอให้มีความสุขผ่านพ้น โควิดไปนะครับ พบกันในช่วงเวลาประมาณหนึ่งนะครับ10 กว่านาทีนะครับ เช้าๆวันนี้นะก่อนจะ เดินทางไปทำงานนะครับ วันพฤหัสบดีนะครับ มีความสุขกันทุกท่านทุกคนนะครับ หลายคนก็ได้โชคได้ลาภนะครับ ยินดีด้วยนะครับ ยินดีด้วยนะครับหลวงปู่ท่านก็เมตตาเรานะครับ ขอบพระคุณครับมีความสุขกันทุกท่านทุกคนเดี๋ยวพบกันใหม่นะครับคราวหน้าก็เดี๋ยวจะมาพูดคุยอะไรกันก็จะพยายามหาเวลาเวลาก็ไม่ค่อยมีครับผม แต่ก็คิดถึงกันอยู่ทักทายกันทุกวันนะครับ วันนี้ ทางไลน์ก็ดีขอบพระคุณนะครับ อะไรก็มีอะไรก็ทักทายกัน นะครับ ฝาก ข้อความไว้เนาะ อะไรที่ยังไม่ได้ตอบก็ต้องขอโทษขออภัยครับ ขอบพระคุณทุกท่านทุกคนครับ มีความสุขมากๆขอได้รับความขอบพระคุณจากสะออนอุดรทีวีครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ